ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง รามสูร Channel นะครับผมวันนี้วันที่ สิบสาม นะครับผมสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้านะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็คือท่านไหนนะครับผมจะเข้ามาเด้อพี่น้องครับผมรบกวนโทรมาก่อนเด้อเพราะว่าครับผมวันนี้ผมก็อยู่แป๊บเดียวแล้วผมก็ไปต่อนะครับผมอ่ะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าส่วนมากจะเน้นเป็นขายออนไลน์มากกว่านะครับหรือท่านไหนนะครับต้องการสินค้านะครับจริงๆนะครับผมก็โทรมานัดล่วงหน้าได้เด้อถ้าจะเอาสินค้าตัวไหนแล้วก็ผมจะไปรับเองที่ร้านนะครับผมก็โทรมานัดล่วงหน้าได้นะครับผมครับผมส่วนท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องเราด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่เข้ามานะครับจะได้เห็นพร้อมกันกับคนอื่นนะครับผมถ้าท่านไม่กดกระดิ่งไม่กดแจ้งเตือนนะครับผมก็ท่านก็จะเห็นคลิปนี้ช้านะครับผมสินค้าตัวไหนที่ท่านต้องการนะครับบางทีท่านก็อาจจะไม่ทันเขานะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยเด้อสำหรับท่านที่ครับผมต้องการ สินค้านะครับสินค้าหรือว่านะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกับสินค้ากันเลยนะครับผมเริ่มจาก อ่ะเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าครับพี่น้องครับผมตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วเป็นของช่างน็อตนะครับผมตัวนี้เป็นโบวี่เด้อพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับเป็นโบวี่นะครับสีสวยนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมอันนี้เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองนะครับผม ขนาดนะครับตัวนี้หกสิบ แปดสิบ แปดสิบนะครับผมตัวนี้ก็สามารถเอาไปแปลงเป็นสิบแปดนิ้วได้เด้อพี่น้องเพราะว่าตู้ช่วงอ่าเซตแรกๆนะครับผมเซตแรกๆสิบแปดนิ้วของช่างน็อต ครับผมก็จะมีไซส์นี้ออกมาด้วยนะครับผมแล้วก็ มีหลายท่านนะครับที่เอาไปแปลงเป็นยี่สิบเอ็ด <laughs> ครับครับผมเคยเคยเคยซื้อได้มาอยู่นะครับช่วงแรกๆนะครับตัวแรกๆของช่างน็อตนะครับ ก็ บางท่านก็เอาสิบแปดไปแปลงเป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผมเคยเคยเจอนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมสภาพนี้เลยครับผมสวยๆนะครับผมใบละ สองพัน บาทนะครับผมราคานี้ สำหรับท่านที่สะดวกเข้ามารับเองนะครับผมแล้วก็ตู้ผีกระแทกหลังนะครับตอนนี้เหลือแค่สองใบแล้วด้วยพี่น้องนี่ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะจัดโปรแบบ ครับผมเอาแบบไม่ต้องต่อราคากันเลยนะครับผมอ่ะท่านไหนนะครับสนใจนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเทนะครับคลิปนี้ครับผมคลิปนี้ผมเทแล้วนะครับ อ่ะตัวนี้เด้อท่านไหนสนใจนะครับผมตู้สิบห้านิ้วนะครับตู้สิบห้านิ้วไม้อัดแท้นะครับสีระเบิดหูจับเป็นหูจับคู่แบบนี้เลยนะครับหูจับเป็นหูจับคู่แบบนี้เลยนะครับผมท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมจัดโปรนะครับใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่ง ทั่วไทยนะครับพร้อมจะส่งให้ทั่วไทยเลยอ่ะพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับนี่ครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับครับพร้อมดอกนะครับผมพร้อมดอกดอกห้าร้อยวัตต์นะครับเหมือนกันทั้งสองใบเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่ะเหมือนกันนะครับเป็นห้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เป็น เอ็ม เอส นะครับ เอ็ม เอส ห้าร้อยวัตต์นะครับพี่น้อง ครับผมดอกก็น่าจะซ่อมมาแล้วนะพี่น้องครับผมอันนี้ราคาถูกๆนะครับซื้อแค่ตู้นะครับคิดซะว่านะครับซื้อตู้แถมดอกแล้วกันนะครับตัวนี้ครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยท่านไหนมารับเองครับผม ผมขอใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพอนะครับนี่ตู้พร้อมดอกใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตู้ออเดอร์หกนะครับตอนนี้เหลือแค่สี่ใบแล้วนะครับผมตะแกรงฉีกสองใบแล้วก็ตะแกรงรังผึ้งสองใบนะครับผมงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่รับประกันได้เลยว่า อัดได้มันๆแน่นอนนะครับผมไม่มีกระพือแน่นอนนะครับเพราะว่าครับผมงานดีมากครับตัวนี้ครับผมมีครับผมกันกระพือกันอะไรมาอย่างดีเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับหูจับเป็นหูจับเหล็กนะครับสีระเบิดนะครับไม้อาแท้สีระเบิดนะครับสีสวยแบบนี้เลยนะครับนี่ท่านไหนสนใจเด้อครับผมใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ะคลิปนี้ อ่ะเดี๋ยวช่วยลดค่าส่งให้อีกนะครับเอาเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยส่วนท่านไหนที่มารับเองนะครับผมใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นตู้ แผ่นดินไหวนะครับตู้แผ่นดินไหวนะครับอ่ะคลิปนี้นะครับผมใบละ สองพัน บาทนะครับใบละ สองพัน บาทนะครับสำหรับท่านที่สะดวกเข้ามารับเองเด้อใบละ สองพัน บาทนะครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นหูจับเหล็กนะครับเอ้ยไม่ใช่หูจับเหล็กเป็นขอบเหล็กนะครับเป็นขอบเหล็กนะครับนี่ครับสีสวยนะครับผมสภาพใหม่กิ๊กเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับผมท่านไหนเอาไปใช้งานรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวนี้ใบละ สองพัน บาทนะครับใบละ สองพัน บาทนะครับอันนี้ราคานี้คือเฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองเด้อพี่น้องนี่ครับงานที่สวยแบบนี้เลยนะครับผมอ่าสีเป็นสีอีพ็อกซี่อย่างดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูสินค้าตัวอื่นกันบ้างนะพี่น้อง มาเริ่มที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นมิกเซอร์ของ Sherman นะครับเป็นรุ่น เอ พี ศูนย์ศูนย์หก นะครับ เอ พี ศูนย์ศูนย์หก ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมเป็น mix หกช่องนะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับนี่ครับเอฟเฟกต์จะเป็นช่องนี้เด้อพี่น้องนี่ ครับผมเป็นแบบแต่งเสียง delay reverb นะครับตัวนี้ครับผมท่านไหนสนใจเรื่องตัวนี้ค่อนข้างเสียงบอกเลยว่าสุดยอดครับผมงานสวยนะครับตัวนี้ครับผมงานมาตรฐานนะครับผม body หนามากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับครับของค่าย Sherman เด้อ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เดี๋ยวครับผมให้พี่น้องดูนะครับผมตัวนี้กล่องยังอยู่ครบนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้นะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับผมมี สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสำหรับมิกเซอร์นะครับ Sherman นะครับผมตัวนี้งานสวยเด้อพี่น้องนี่นี่ครับ งานสวยมากครับพร้อมกล่องแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็น power mix นะครับ power mix ตัวนี้เป็น K Power นะครับ K Power รุ่น พี อี เอ็ม แปดศูนย์สอง บี ที นะครับ แปดศูนย์สอง บี ที ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่ ถ้าเป็นที่แปดโอห์มก็จะอยู่ที่ข้างละสองร้อยวัตต์นะครับถ้าเป็นสี่โอห์มก็จะอยู่ข้างละสี่ร้อยวัตต์เด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมก็สามารถขับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วได้อยู่นะครับ channel ละสองดอกนะครับก็คือขับกลางนะครับได้ข้างละสองดอกเด้อพี่น้องนี่ครับผมขับตู้เลยสี่ใบนะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับมีเอฟเฟกต์ในตัวทั้งหมดสิบหกโปรแกรมนะครับผมแล้วก็ มี อีควอไลเซอร์นะครับมีอีควอไลเซอร์ในตัวนะครับผมอ่าตัวนี้ก็สภาพใหม่เอี่ยมนะครับใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับเอฟเฟกนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้เป็นของค่าย K-Power นะครับผม พี อี เอ็ม แปดศูนย์สอง บี ที นะครับตัวนี้กล่องก็ยังอยู่ครบด้วยพี่น้องนะครับผมสภาพสวยนะครับ สภาพสวยใหม่เอี่ยมนะครับกล่องยังอยู่ครบนะครับท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับผมไม่มีช้ำนะครับรับประกันเลยเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ Avina นะครับผม เอ จี หนึ่งหกหก ซี เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้ตำหนิแค่นิดเดียวนะครับก็คือตรงนี้ครับผมตามที่เคยแจ้งไปหลายๆคลิปนะครับผมตัวนี้ท่านไหนสนใจเด้อ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยใช้งานได้ปกติทุกช่องมีเอฟเฟกต์ในตัว สิบหก โปรแกรมนะครับแล้วก็มี คอมเพรสเซอร์นะครับผมทั้งหมดหก channel นะครับมีคอมเพรสเซอร์หก channel นะครับก็คือ อ่าใช้ผ่านไมค์ได้หกตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับผมกันกันไมค์หอนได้ระดับหนึ่งแล้วก็อ่ากันเสียงตะโกนนะครับผมตัวนี้สำคัญมากนะครับผมตัวที่ทำให้ดอกลำโพงเราขาดไม่ขาดก็ตัวนี้นะครับตัวคอมเพรสเซอร์นี่นะครับผมอ่ะนี่เด้อท่านไหนสนใจนะครับผมนี่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดูที่ Power Amp นะครับผม Power Amp นะครับเป็น ตัวนี้นะครับผมเป็น Professional นะครับผม เอฟ สองห้าศูนย์ศูนย์ เอ นะครับผมเป็น Power นะครับผมข้างละสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับตัวนี้นี่ครับหม้อแปลงใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนี่ตัวนี้สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับอ่ะตัวนี้เดี๋ยวจัดโปรอีกแล้วกันนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจเด้อแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้เป็น Hi-Hat นะครับหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ครับผมข้างละสามร้อยวัตต์นะครับตัวนี้อ่ะ สองพันห้าร้อย พอนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนี่ครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp ประกอบนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมหม้อแปลงใหญ่ๆหม้อแปลงสี่คอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับขาปลาลูกใหญ่ทั้งหมดหกลูกนะครับผมนี่ครับผมงานสวยๆนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ไม่มีเสียงจีเสียงฮัมนะครับผมตัวนี้ทดสอบแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมนี่สิบแปดนิ้วโครงปั๊มได้เด้อข้างละสองดอกนะครับผมหรือจะว่าพี่น้องจะเอาไปขับกลางนะครับก็ได้ข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับสำหรับเสียงกลางแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ เอ็น พี อี นะครับผมเป็นรุ่นนี้เป็น ซีรีส์นะครับซีรีส์ เอ็กซ์ แอล นะครับผม เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย เด้อตัวนี้ใส่ในเดิมๆสวยๆนะครับผมตัวนี้ยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับครับผมตัวนี้เดิมๆเลยนะครับผม ครับผมภาคขยายเป็น นี่ครับผมทรานซิสเตอร์ซิงเกิลนะครับตัวใหญ่นะครับผมนี่ท่านไหนสนใจเด้อสภาพสวยนะครับตัวนี้สภาพสวยเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่ครับผมท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ครับหม้อแปลงใหญ่ๆสองลูกนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp ประกอบนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็น Power Amp นะครับผม สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับนี่ครับผมใส่ในแน่นๆนะครับผมตัวนี้จัดโปรไปเลยนะพี่น้องครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยใส่แน่นๆแบบนี้เลยนะครับผมสิบแปดนิ้วนะครับข้างละสอง สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้เด้อสิบแปดนิ้วโครงสองอ่าสิบแปดนิ้วโครงหล่อข้างละสองนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ขับได้ข้างละสองสบายครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็น Power Amp สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผมเป็นแอมป์ประกอบเด้อแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น power amp นะครับผม My เอ็น พี อี นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับผม ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับผมคาปาแยกอิสระนะครับฝั่งละสี่ลูกนะครับนี่ครับครับผมแยกอิสระเลยนะครับผมพี่น้องหมดปัญหาเลยครับเรื่องไฟที่จะไปเลี้ยงบอร์ดไม่พอนะครับนี่ครับนี่ครับเป็น capacitor ตัวใหญ่นะครับ ข้างละสี่ตัวนะครับแยกอิสระนะครับซ้ายขวาเลยนะครับผมตัวนี้หม้อแปลงใหญ่มากพี่น้องครับผมดูครับหม้อแปลงใหญ่มากครับตัวนี้สิบแปดนิ้วนะครับโครงหล่อได้ข้างละสองดอกนะครับสบายๆเลยนะครับตัวนี้เป็น My เอ็น พี อี นะครับรุ่น ดี แปดศูนย์ศูนย์สอง นะครับผมตัวนี้ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยด้วยครับผมสภาพเดิมๆครับนี่ให้ดูฝานะพี่น้อง ครับผมดูฝานะครับผม ตัวตัวนี้แทบจะไม่ช้ำเลยนะครับพี่น้องนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผมพี่น้องอ่ะท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับ เอ็น ที เอส นะครับเป็นรุ่น เอ็ม ไอ หมื่นพันนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ เอ็ม ไอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับตัวนี้ก็บอกเลยว่า สิบแปด นิ้วนะครับโครงหล่อข้างละสองดอกแบบอิ่มๆเลยนะครับสองดอกอิ่มๆนะครับหรือว่าจะเป็นโครงปั๊มนะครับตัวนี้ได้ข้างละสามดอกครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่นะครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับถ้าเทียบสองตัวนะครับเทียบสองตัวนี้นะครับตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะนะครับ นี่ครับเป็น Power Amp นะครับขนาด สอง ยู นะครับ Power Amp ขนาด สอง ยู นะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับใช้งานปกตินะครับเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอด้วยตัวนี้ครับผมท่านไหนหา Power Amp นะครับไว้ขับ เบสนะครับขับเบสข้างละสอง อิ่มๆนี่ตัวนี้นะครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเป็น Power Amp ของบริษัทนะครับของค่าย เอ็น ที เอส นะครับ เอ็ม ไอ หมื่นพันนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น Power Amp นะครับผมแอมป์ประกอบอันนี้เป็นของ อ่าทางนครปฐมเนอะพี่น้องตัวนี้เป็นของชนละทีซาวนะครับชนละทีซาวนะครับตัวนี้ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับผมเป็นบอร์ดปิดด้วยพี่น้องเป็นบอร์ดปิดนะครับตัวนี้สามารถขับ สิบแปด นิ้วนะครับสิบแปด นิ้วนะครับโครงหล่อได้ข้างละสองนะครับยี่สิบเอ็ดก็ได้เด้อพี่น้องข้างละสองนี่ครับผมหรือว่าจะเอาไปขับโครงปั๊มนะครับตัวนี้ได้ข้างละสามดอกนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดปิดอย่างแรงเลยนะครับพี่น้อง สามพันสองร้อย วัตต์นะครับหน้าเป็นหน้าคาวที่สวยแบบนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นอยู่เด้อพี่น้องครับผมแท่ละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมและก็ต่อไปนะครับผมต่อไปเป็นตู้แผ่นดินไหวเด้อพี่น้องนี่ตู้แผ่นดินไหวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นของอาจารย์โจ้นะครับผมดอกเป็นดอก Nexon นะครับดอก Nexon เป็นไว้ห้านิ้วนะครับผมตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้ใบละนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งอ่าไม่ใช่พร้อมจะส่งสิพี่น้องอ่าตัวนี้ต้องมารับเองนะครับเพราะว่าน้ำหนัก ครับผมไม่ต่ำกว่าแปดสิบห้ากิโลนะครับผมต่ำอ่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าเคยชั่งอยู่ตอนนั้นนะครับแปดสิบห้า แปดสิบห้าถึงแปดสิบเก้ากิโลเลยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่ต่ำกว่าแปดสิบโลแน่นอนนะครับพี่น้องตัวนี้ครับผมน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเป็นตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมของอาจารย์โจ้เด้อพงพิทักษ์นะครับผมนี่ ครับผมหูจับเป็นหูจับเหล็กคู่นะครับผมตู้สภาพสวยๆนะครับผมไม่ผุไม่บวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อสำหรับตัวนี้ใบละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมใช้งานและก็ตู้ บี พัน นะครับตู้ บี พัน ของค่ายโปรโยเทคนะครับผมตัวนี้เป็น อ่าบีพันโครงปั๊มนะครับอ่าตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มเลยนะครับตัวนี้เป็นงานโรงงานเลยเด้อพี่น้องครับผมพร้อมดอกนะครับพร้อมดอกใบละ สี่พัน บาทหรือท่านไหนต้องการแยกเด้อเฉพาะตู้นะครับผมใบละ สองพัน บาทนะครับหรือว่า จะแยกดอกนะครับผมดอกนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเด้อพี่น้องนี่ ครับผมดอกเป็นดอกนี่ครับ หน้าหมวกนี่ครับ นี่ครับสีสวยแบบนี้เลยนะครับผมทั้งสองดอกนะครับไม่เอี่ยมนะครับผมตัวนี้เป็นของโปรยูโรเทคนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับผมไว้สี่นิ้วนะครับผมโครงใหญ่ๆนะครับตัวนี้อ่ะ ดอกละ สองพัน บาทนะครับรับเองนะครับค่าส่งทั่วไทยดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็มาที่ดอก ไอ ดี นะครับผมอันนี้ก็ราคาเดียวกันเลยพี่น้องครับผมดอกละ สองพัน บาทนะครับค่าส่งทั่วไทยก็ดอกละ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับพี่น้องสีสวยเด้อนี่ ครับผม เดิมๆครับผมยังไม่เคยผ่านมือหมอเด้อดอกละ สองพัน บาทรับเองนะครับค่าส่งทั่วไทยดอกละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมสภาพมือหนึ่งเลยนะครับนี่ครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับผมใหม่กิ๊กนะครับใหม่กิ๊กครับผมใช้งานได้ปกติไม่เบียดนะครับผมเจ้าของซื้อมาใช้งานได้ไม่กี่งานเองนะครับตัวนี้ครับรับรองคุ้มแน่นอนครับสำหรับราคานี้เด้อพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผมมาดูที่สายไฟนะครับผมอ่าสายลำโพงนะครับสายลำโพงนะครับตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับเป็นสายยูนิคอนนะครับยูนิคอนเป็นขนาด สี่คูณ สองจุดห้า นะครับผมตัวนี้ความยาว ประมาณนะครับผมประมาณเด้อพี่น้องครับผมอาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอ่าผมก็ใช้ วัดแบบกะเอานะครับผมก็คือสุดแขนข้างหนึ่งแล้วก็มาหา อ่าหัวไหล่อีกข้างหนึ่งนะครับผมก็ก็เคยเคยวัดอยู่ก็ตกที่เมตรหนึ่งพอดีนะครับเมตรหนึ่งพอดีบางบางทีก็ถึงบ้างบางทีก็ เกินนะครับผมแต่ว่าขาดเหลือก็นิดหน่อยนะครับพี่น้องก็คือ ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้ออันนี้ผมขอแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางคนเดี๋ยวซื้อไปเอาไปวัดเป๊ะๆแล้วมันมันไม่ถึงในธรรมดาผมทีหลังนะครับอ่าตัวนี้ก็คือประมาณเด้อพี่น้องประมาณสิบเมตรนะครับตัวนี้ครับผมสี่คูณสองจุดห้าสิบเมตรนะครับผมหัวเป็นหัวนี่ครับหัวแบบนี้เลยนะครับผมนี่หัวสีสวยแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะถ้าใครสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมสิบเมตรนะครับผมมีแค่สองม้วนนะครับผมม้วนละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นสาย Connect นะครับสาย Connect นะครับผมตัวนี้ความยาวสิบห้าเมตรนะครับผมความยาวสิบห้าเมตรนะครับผมหัวสีสวยแบบนี้เลยนะครับผมครับสภาพสีสวยนะครับตัวนี้ม้วนละเก้าร้อยบาทนะครับผมเป็นสองคูณ สองจุดห้า นะครับผมม้วนละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็ตัวนี้ครับผมความยาวนะครับสิบห้าเมตรนะครับสี่คูณ สองจุดห้า นะครับผมสิบห้าเมตรนะครับตัวนี้ม้วนละเก้าร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อพี่น้องนี่สิบห้าเมตรม้วนละเก้าร้อยบาทพร้อมจะส่งแล้วก็มาอีกไซส์นึงนะครับผมตัวนี้ก็เป็น สี่คูณ สองจุดห้า นะครับผมเป็น เป็นสายลำโพงนะครับผมไม่ใช่อ่าไม่ใช่ วี ซี ที เด้อพี่น้องนี่ครับผมทั้งหมดที่กองอยู่นี้ก็คือเป็นสายลำโพงทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่สาย วี ซี ที เด้อพี่น้องจะเอาไปทำเป็นปลั๊กไฟไม่ได้เด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมเอาไปต่อเป็นปลั๊กไฟนี่สายเปลือย <laughs> ครับผมว่าตัวนี้เป็นสายที่ทำมาเพื่อใช้กับอ่าเสียงโดยเฉพาะนะครับพี่น้องตัวนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อ แรงดันไฟนะครับผมนะตัวนี้ครับความยาวนะครับยี่สิบเมตรนะครับผมสี่คูณ สองจุดห้า นะครับเป็นเบอร์ใหญ่เลยนะครับสี่คูณ สองจุดห้า ความยาวยี่สิบเมตรนะครับผมตัวนี้ม้วนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับม้วนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมเน้นโทรมาเด้อพี่น้องครับผมบางทีท่านไปคอมเมนต์นะครับผมอาจจะมีเวลาไปตอบนะครับอาจจะตอบช้าบางทีอาจจะขับรถอยู่นะครับท่านอาจจะไม่ทันเขานะครับผมอันนี้ขอฝากนิดนึงนะครับผมฝากให้ท่านรบกวนนะครับผมสนใจนะครับผมเน้นโทรนะครับหรือว่า จะทักไลน์มาก็ได้ครับผมทักไลน์มาก็ได้ครับผมแต่ตอบช้าหน่อยก็จะว่ากันด้วยพี่น้องครับผม นี่ครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมก็มีเข้ามาเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็ครับผม โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นมิกเซอร์นะครับผมจะให้ผมรีวิวให้ก็ยินดีครับผมยินดีรีวิวให้เลยนะครับครับผมถ้ามีเวลาเด้อพี่น้องก็คือรีวิวก็คือเวลาอาจจะช้าหน่อยนะครับผมพี่น้องก็ครับผมก็ขอความกรุณาเข้าใจกันด้วยเด้อพี่น้องครับผมอ่ะนี่ครับผมสินค้าวันนี้นะครับผมก็มีมาไม่เยอะนะครับมีมาไม่เยอะนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ